นี่ระบบอิสลามนะเพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ยให้ดูศาสนานะไปสืบผู้หญิงดูศาสนานู่นนี่ดูหน้าเฟซดูอะไรต่ออะไรศาสนาพร้อมปุ๊บจะไปดูหน้า ได้จบไปสืบไปส่งคนไปถามนู่นนี่นั่นผู้ชายไม่ต้องเสียสักบาทนะจีบผู้หญิงไม่ต้องเสียอะไรเลยผู้หญิงก็ไม่เสียผู้ชายเนี่ยฟังให้ดีนะฟังให้ดีระบบกาเฟสเนี่ยผู้ชายเนี่ยเวลาจะชอบผู้หญิงอะโอ้จะหาวิธีไปใกล้ชิดผู้หญิงไปพาไปเลี้ยงข้าวไปดูหนังไปทำฟังเพลงนู่นนี่นั่นไปเสียเงินไปเนี่ยนะขอโทษนะระบบกาเฟสนะกว่าจะจีบติดเนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วหมดไปเท่าไหร่แล้วฟังให้ดีนะหมดไปเท่าไหร่เอาตัวเองแลกกับผู้หญิงไปเท่าไหร่เสียเงินไปเท่าไหร่เสียเงินไปเท่าไหร่ผู้หญิงเนี่ยเอาเงินจากตัวเองไปสุดท้ายไปจับได้ว่าผู้หญิงเนี่ยหลอกตัวเองมาตลอดมีคนหนึ่งเป็นไงเป็นยังไงความรู้สึกเนี่ยถึงได้ฆ่ากันไงถึงได้ฆ่าไงตัวเองถูกผู้หญิงหลอกมาตลอดให้ดีนะฟังให้ดีนะอันนี้ มองในส่วนของผู้ชายนะถูกผู้หญิงหลอกมาตลอดระหว่างนี้เสียเงินให้ผู้หญิงไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วหมดเป็นเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วเลี้ยงข้าวเขาพานู่นเขาจ่ายอะไรต่ออะไรซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อซื้ออะไรต่ออะไรเพื่อจะจีบเขาอยากได้เขามาครอบครองเสียเงินไปได้แล้วสุดท้ายไปจับได้ผู้หญิงไปมีคนหนึ่งที่เขารักเขาไม่ได้รักตัวเองเลยแต่เขาอยู่กับตัวเองเนี่ยเพื่อจะเอาเงินเอาทรัพย์สินรู้สึกดีมีผู้ชายเลี้ยงให้มีผู้ชายจ่ายเงินให้รู้สึกดีสุดท้ายเนี่ยมันลงข่าวฆ่ากันเพราะงี้แหละมองในทางกลับกันผู้หญิงนี่ชอบผู้ชายแต่ผู้ชายไม่จริงใจผู้หญิงเสียหนักเสียตัวเสียตัวเสียผู้ชายจะเสียเงินนู่นนี่นั่นอะไรบ้างแต่ผู้หญิงเนี่ยเสียเกียรติยศเสียตัวเสียอะไรจิตใจย่ำแย่อันนี้มองในแง่ผู้หญิงถูกหลอกเสียทั้งสองครับระบบที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์นี่เสียหายทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็นี่ไงมันถึงมีข่าวฆ่ากันมีข่าวอะไรต่ออะไรให้เราเห็นแต่ละวันไม่จบไม่สิ้นก็เพราะใช้ระบบแบบนี้ไงระบบที่คุณมีตัวตนคนน่ะเป็นจุดศูนย์กลางเข้าใจไหมตัวตนคนตัวผู้หญิงคุณอยากได้ตัวผู้หญิงคุณทำทุกอย่างเพื่อเอาใจผู้หญิงให้ได้เข้ามาคุณเนี่ยตัวตนคนเป็นจุดศูนย์กลางผู้หญิงก็มองผู้ชายสมมติในทางกลับกันผู้หญิงชอบผู้ชายคนนี้ก็ไปหลวมตัวให้เขานู่นเสียตัวเสียอะไรสารพัดมองตัวผู้ชายเป็นจุดศูนย์กลางเละสุดท้ายเละผลออกมาเป็นไงอย่างที่เห็นแต่ถ้าระบบอิสลามไม่มีครับไม่มีตัวตนไม่ใช่จุดศูนย์กลางครับอัลลอฮ์คือจุดศูนย์กลางครับศาสนาคือจุดศูนย์กลางคุณมองศาสนาเขาทุกอย่างโอเค perfect ผ่านขอดูหน้าขอดูหน้าหน้าผ่านไปขอเลยไม่ได้มีอะไรต้องมานั่งเสียอะไรต่ออะไรกันเลยแค่จะมีเสียความรู้สึกนิดๆหน่อยๆถ้าเกิดว่าคุณชอบเขาแต่เขาไม่ชอบคุณอาจก็ว่ากันไปแต่ไม่ได้เสียอะไรเลยในร่างกายอะไรต่ออะไรที่ผมวิเคราะห์มาในระบบที่ไม่ใช่มุสลิมเสียอะไรต่ออะไรกันไปเยอะนำมาซึ่งความร้าวฉานในสังคมวุ่นวายปัญหาบานปลายฆ่ากันอะไรกันมากมายอย่างที่เราเห็นไหมวิเคราะห์ให้ระบบแฟนให้ดูอัลลอฮ์ปกป้องทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละครับโดยเฉพาะผู้หญิงไม่ให้ถูกผู้ชายหลอกและก็ปกป้องผู้ชายไม่ให้ถูกผู้หญิงหลอกด้วยเสียหายมากกว่าผลดีมีครับอาจจะมีคุณบอกก็มีหลายคู่จบกันอย่างดีจบกันอย่างดีก็ไม่เป็นปัญหาเหมือนกับคุณเนี่ยเดี๋ยวมันกฎหมายบ้านเมืองวางกฎจะขับรถต้องสวมขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกนิรภัยก็หลายคนก็ไม่สวมก็ไม่เห็นเป็นไรก็ไม่เห็นเป็นไรก็ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ปลอดภัยดีก็ยกเลิกใช่ไหมกดยกเลิกไม่ต้องสวมอะไรกันแล้วใช่ไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะแต่เขาเอาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวพิจารณามันมากพอที่จะต้องออกกฎแล้วมันเสียหายก็นี่ไงอัลลอฮ์ถึงวางกฎไงไม่มีหลักข้อห้ามข้อใช้ของอัลลอฮ์โดยเฉพาะสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามสิ่งใดนะที่อัลลอฮ์ห้ามแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลดีมากกว่าไม่ทุกอย่างที่อัลลอฮ์ห้ามเกิดผลเสียมากกว่าครับมนุษย์จะเข้าถึงไม่เข้าถึงอีกเรื่องหนึ่งจำเอาไว้เลย